โหทุกคนผมอยากเติมเกม My Hero Academia จังเลยแต่ไม่รู้จะเติมยังไง เราไม่ต้องเติมเองอีกต่อไปครับทุกคน เพราะเรามีเพจเติมเกมยาดาเกมเซ็นเตอร์บริษัทเติมเกมราคาถูกนะครับทุกคนก็ปลอดภัยรวดเร็วทันใจเหมือนเติมเองเลยนะครับ แถมนะครับถ้าคุณไปเติมกับยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับถูกลงอีกต่างหากนะครับทุกคน ก็ตอนนี้นะครับทางเพจยาดาเกมเซ็นเตอร์นะครับรับเติมเกมมือถือทุกประเภทนะครับแล้วก็มี My Hero Academia Ultra Impact ด้วยนะครับที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าเดิมด้วยสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว PLUEMSTEAK GAME MOBILE ทุกคนนะครับผมก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับชมคลิปแบบนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยครับทุกคน เอาละฮะหลังจากที่มีแบบข่าวลือต่างๆนานาเนาะว่าสรุปเนี่ยมันจะมาหรือไม่มาหรือว่ายังไงหรือยังไงเนี่ยผมจะมาบอกข้อมูลนี้ให้ฟังเลยแล้วกันนะครับส่วนของไม่ใช่ Official นะเป็นส่วนของคนนะครับที่เขาเนี่ยขุดเจอไฟล์เกมต่างๆนะครับเขามีชื่อว่า เอ ไอ อาร์ นะคุณแอร์นะครับทุกคนอ่ะ ก็คือคนเนี้ยเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ประมาณว่าขุดเจอไฟล์เกมนะครับแบบรู้ล่วงหน้าอะไรทำนองเนี้ยนะฮะ จน มันมีที่เขาพูดออกมานะครับว่ายังไงเนี่ย ดับเบิลยู เอช เอ็ม นะครับเอ่อหรือว่าตู้ The Movie เนี่ยมันมาแน่นอนมันมาแน่นอนนะ มาประมาณสามสิบวันนะครับปกติจะอยู่นานถึงสามสิบวันด้วยกันนะครับอ่ะแล้วก็ เขาเนี่ยบอกประมาณว่าให้รอนะครับให้รอดูตัวละครใหม่มาก่อนที่จะสุ่มเอ่อตู้ The Movie ด้วยนะเพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นระดับใหม่ของเกมอ่ะตัวระดับใหม่คือ พี ยู อาร์ นะครับส่วนอันเนี้ยผมยังไม่รู้จริงๆเนาะแต่ว่าสำหรับผมนะครับถ้าเกิดว่าตู้ The Movie มานะครับยังไงเราก็ต้องเปิดกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าเขาเตือนสำหรับใครที่เล่นรหัสหลักอะไรทำนองนี่แหละผมว่านะครับก็มันจะเป็นเหมือน เอ่อตัวที่อาจจะอยู่เหนือ ยู อาร์ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนเออยังไงถ้าใครรู้ก็บอกหน่อย พี ยู อาร์ เนี่ยนะครับก็ยังไม่ confirm เนาะว่าเป็นตัวแบบละครเกรดใหม่หรือว่าอะไรยังไงผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วเขาบอกประมาณว่าอาจจะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ก็ยังไม่รู้นะทุกคนก็คือเอาง่ายๆสรุปง่ายๆอ่ะคืออยู่ที่ทุกคนนะว่าจะเชื่อแหล่งข้อมูลไหนนะครับทุกคนเอาจริงตอนนี้มันก็ยังไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรนักหรอกแต่ผมว่าตัวละครไอ้ The Movie อ่ะยังไงมันก็มาอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมาวันพรุ่งนี้เลยหรือเปล่าวันที่ยี่สิบสี่เลยหรือเปล่าทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงก็ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะทุกคนอ่าเพราะว่าตู้ Limited เนี่ยผมมองว่ามันจะมาเมื่อไหร่ก็ได้แหละใช่ไหมตู้ Limited อ่ะมันดูเหมือนแบบมันไม่มาไวไปหรือว่ายังไงหรอกเพราะมันเป็นตู้ Limited ส่วน ตู้ตัวละครตัวใหม่ๆที่ทาง เจ พี ยังไม่มีเนี่ยเซิร์ฟ Global อาจจะทำขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับทุกคนยังไงก็ต้องรอติดตามไปเนาะ บอกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าสำหรับตู้นะครับ ตู้พวก The Movie ตัวละครใหม่ The Movie เนี่ยมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่นะครับ confirm จาก เอ ไอ อาร์ นะทุกคนคุณแอร์นะแต่ไม่ได้เป็นจาก Official นะครับทุกคนโอเคไหมเข้าใจตรงกันนะครับทุกคนก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงสำหรับข้อมูลนี้นะครับยังไงก็อย่าลืม คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับทุกคนวันนี้ประมาณนี้เลยนะครับ